สวัสดีครับ มีพี่น้องเรา ถามมานะครับ สงสัยว่าทำไมช่วงที่นอนนี่มันเหงื่อมันออกเยอะเหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ สมาชิกในกลุ่มก็บอกว่า เตรียมตัวรับความแก่นะครับ สัญญาณนี้คือสัญญาณวัยทอง <laughs> เออ หมอก็ สี่สิบเก้านะครับ แต่ ก็ยังไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์ว่าวัยทองมันเป็นยังไงนะครับ อาจจะเพราะเราไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ ก็เลยไม่เข้าใจ แต่หมอพูดโดยหลัก หลักธรรมชาติของร่างกายนะครับ คือเวลาที่ ร่างกายเกิดความร้อนข้างในมากเนี่ยนะครับ ร่างกายจะลดความร้อน ในตัวเราลงด้วยการขับ ขับน้ำออกตามรูขุมขนนะครับ ขับเหงื่อออกมาเพื่อมันให้ระบายความร้อนข้างในนี่ให้มันลดลง เพื่อให้อุณหภูมิข้างในนี่มันลดลงนะครับ งั้นถ้าเรา มีอาการนะครับช่วงเวลานอนแล้ว เหงื่อมันออกมากนี่ แสดงว่าภายในเรานี่เริ่มเกิดความร้อนเพราะช่วงที่เรานอนเนี่ยครับ ร่างกายมันไม่ได้เคลื่อนไหว การไหลเวียนของเลือดภายในนี่ มันก็ไม่ดีแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ปริมาณเลือดในระบบไหลเวียนเรามีน้อยเนี่ยครับ ร่างกายมันจะกระตุ้นให้เกิดความร้อนข้างในเพื่อกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนเลือด แล้วพอร่างกายมันร้อนมาก ร่างกายก็ต้องลด ลดอุณหภูมิที่ร้อนลงด้วยการขับเหงื่อออกนะครับ ทีนี้วิธีที่เราจะแก้ไขก็คืออย่างน้อยล่ะนะครับ ให้เราดื่มดื่มน้ำก่อนนะครับ ดื่มน้ำก่อนเพื่อให้อุณหภูมิภายในนี่มันลดลง แล้วก็สองนะครับ อ่าเราอาจจะต้อง ดูแลนะครับ ด้วยการ ทานอาหารที่มีรสขมให้มันมากขึ้นเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายนี่ เอาสารอาหารไปสร้างเลือดแล้วก็เพิ่มเวลานอนอาจจะพักผ่อนกลางวันช่วยนะครับ ให้ร่างกายมีเวลาในการสร้างเลือดให้มันมากขึ้น นะครับ แล้วก็ ถ้าช่วงนี้นี่อาจจะเพราะด้วยความที่เราโดนโดนอากาศเย็นเย็นชื้นของฝนที่มันตกมาอย่างต่อเนื่อง มันทำให้กระบวนการในการสร้างเลือดกระบวนการในการ ย่อยสารอาหารไป สร้างเลือดของเรานี่มันลดลงนะครับ อันช่วงนี้พี่น้องก็ พยายามทานอาหารที่มันร้อนๆนะครับ หรือไม่ก็ทานน้ำขิงให้บ่อยขึ้นนะครับ เพื่อให้ร่างกายนี่สร้างเลือดสร้างภูมิต้านทานให้มากขึ้นนะครับ นั้นอาการที่เราเป็นนี่มันก็จะลดลงนะครับ ก็ฝากดูแลตัวเองนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก อากาศก็จะเย็นชื้นนะครับ เราอาจจะไม่สบายเป็นหวัดกันได้ง่าย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ